นั่นน่ะ ตัวเลขขึ้นข้างบน
ดูแมวสิคะนี่เขานอนสบายเลยค่ะ อยู่บ้านเลี้ยงแมวเลี้ยงหมา เนี่ย หมาดำตัวหนึ่ง แมวตัวหนึ่ง ไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่เฉยๆ เนี่ย ถ่ายวิดีโอเล่น แดดร้อนมากเลยเนี่ย เราจะทำอะไรดีเนาะวันนี้ เดี๋ยวเราต้องไปเดินดูหลังบ้านก่อน เนี่ย เราเดินไปหลังบ้านก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้นินจาก่อนว่าเขาทำอะไรอยู่ ถ้ามีอาหารก็จะทำอาหารให้ดูนะคะ วันนี้ไม่มีอาหารเข้ามาเลยค่ะ เราจะเดินดูแมวก่อนนะคะ แมวของเราอยู่ตรงไหนเนาะ ไหนเรา แอป ทำอะไรเนาะเนี่ย ส้มส้มทำอะไรอยู่คะ พี่โจมันเด้งขึ้นมาเนี่ย
จริงอะไร มันเป็นโทรศัพท์อย่างเนี้ย มันเป็นที่โทรศัพท์
ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูไอ้จุนก่อนว่าไอ้จุนมันอยู่ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ จุนยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้จะเอาข้าวให้หมา เนี่ยทำอาหารเนี่ยคะ วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย อยู่เฉยๆเลยเนี่ย กระเทียมหอมก็ปอกเสร็จแล้ว เราจะไปดูไอ้จุนกันดีกว่า จุน จุนกินข้าวหรือยังลูก จุนอยู่ไหน จุนมาเลย กินข้าวเลยลูก ส้มส้มไปลูกออกไปข้างนอกไปไป ไปออกไปข้างนอกไปลูกไป เร็ว หนูกินแล้วข้าวไปเลยลูกมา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  เร็วออกมาข้างนอกก่อน ไม่เจอไอ้จุนแล้วจุนไม่รู้ไปไหน เดี๋ยวเราไปดูห้องใหญ่กันก่อนเนาะ ดูห้องใหญ่เผื่อจะเจอ อันนี้บ่อปลานะคะ นี่บ่อปลาเลี้ยงปลาด้วย เลี้ยงปลาเลี้ยง ปลานกยูง ก็ตรงนี้ก็เป็นที่ ห้องอาหารเปิดไฟ อ้าว เสือใหญ่มาอยู่ตรงนี้นี่เอง เป็นไงคะ กินข้าวหรือยังคะลูก หนูกินข้าวหรือยังคะ หนูทำอะไรคะ ฮะ ข้าวหรือยัง เนี่ย ไม่มีลูกค้าเลยเงียบมากเลยค่ะ มีแต่เก้าอี้เปล่าๆเลย ไม่มีลูกค้าเลยนะคะ เนี่ย จะทำอะไรดีวันนี้เงียบๆเหงาๆ มาแล้วโน่นเจ้านายมาแล้ว เจ้านายมาแล้วนะคะ เนี่ยข้างนอกก็แดดร้อนมาก เนี่ย มีแต่ต้น อะไรเนี่ย ดอก ทองอุไรอะค่ะ ทองอุไรนะคะเนี่ย เต็มไปหมดเลย มีแต่ดอกทองอุไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย แดดก็ร้อนลานจอดรถ ทองอุไรเต็มเลย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย สวยมากเลยนะคะเนี่ย เนี่ย ขายของอยู่ที่ร้านอัมพวาเนี่ย ดูซิสวยมากเลยค่ะ มีคนขายของในเรือด้วย มีของกินเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยสวยมากเลย สวยจริงๆนะคะ ส้มว่าไงลูกตามแม่มาทำไมเนี่ย ส้มเอ่ย ส้มไปลูกไป ไปเร็ว หนูจะมาทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย ว่าไงลูก น่ารักจังเลย ลูกชายฉันเนี่ย หล่อมากเลยเนี่ย หำจุบุเลย เนี่ย มาแล้ว มาแล้ว เสือใหญ่มาแล้ว เสือใหญ่เข้ามาแล้วเนี่ย ดูสิ นี่ มีทุกอย่างเลย เนี่ย ถ่ายทอดสดเล่นก่อน เดี๋ยวจะไปซื้อ อุปกรณ์ ทำอาหารก่อน อ้าว ลองดูได้หรือยัง
ปิดดิ